ศิลปะเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ได้ ผมว่าได้นะ ศิลปินนี่เป็นผู้นำนะศิลปินแท้ๆนะ เป็นผู้นำทางความคิดนะ คือมันไม่ได้เปลี่ยนทางรูปธรรมทางเศรษฐกิจเลยนะ แต่เปลี่ยน mindset ของเราเนี่ยยิ่งเป็นศิลปินที่ทรงอิทธิพลมากๆเนี่ย ผมว่าทำได้ทำได้ในระดับดีเลย เหมือนอาจารย์ถวัลย์อาจารย์เฉลิมชัยอะไรเงี้ย นั่น mindset เขาออกมาได้ผลได้ผลเลยฮะของผมนี่ไม่ได้มีความตั้งใจจะไปถึงขนาดนั้นนะฮะคือมันเป็นของมันเอง มีบางคนเขากล่าวว่า ถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม หรือไม่มีสามัญสำนึกทางสังคมเนี่ย แล้วจะทำงานศิลปะไปทำไมอ่ะ อันนี้ไอ้เว่ยๆของคนจีน ผมเห็นด้วยนะ ถ้าคุณไม่มีไม่มีไม่มีจิตสำนึกทางสังคมเลยอ่ะวาดรูปปั้นรูปแล้วก็ไปขายอย่างเงี้ยไม่ทำดีกว่า ผมสำหรับผมผมชอบอย่างนี้มากกว่าเสน่ห์ของงานประติมากรรมหนึ่งเป็นสามมิติดูได้รอบด้าน และสองยาก ยาก ประติมากรรมจะทำให้ให้มันทรงคุณค่ามีความหมายเนี่ยไม่ง่ายนะฮะแล้วบรรยากาศเนี่ยมันใช้บรรยากาศจริงของของ area นั้นๆแต่อย่างงานจิตรกรรมเนี่ยเราสร้างบรรยากาศขึ้นมาในเฟรม แต่ประติมากรรมนี้ไม่ใช่ ใช้ท้องฟ้าใช้ใช้สนามหญ้าใช้สายลมแสงแดดด้วย ของจริงเลยนะฮะแล้วก็ต้องเดินดูได้รอบ ซึ่งก็ยากมากยากมากผมปั้นรูปเล่นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือเด็กๆนี่แปลกผมปั้นก่อนนะปั้นก่อนวาดเมื่อก่อนบ้านบ้านผมอยู่แถวราชวัตรเนี่ยบ้านขายของเล่นก็จะมีดินน้ำมันเนี่ยพ่อก็จะดินน้ำมันมาให้ผมก็ปั้นรูปสัตว์รูปจระเข้รูปควายรูปแมวรูปหมีอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมาวาดบุพกรรมมั้งแต่ปางก่อน <laughs> ชอบอย่างเงี้ยชอบวาดรูปปั้นรูปมันตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือก็พอเรียนได้แต่ก็ไม่ได้เก่งเคยนะเคยที่จะไม่มาเรียนศิลปะนะผมไปเรียนสายสามัญอยู่เสียเวลาไป สองสาม ปีนะฮะไม่ได้มันเหมือนมันฝืนชะตาชีวิตไม่ได้ผมจะต้องมาเป็นคนวาดรูปปั้นรูปนี่แหละผมเป็นเป็นประติมากรนะฮะแล้วก็เป็นศิลปินด้วยคือวิธีการทำงานของผมเนี่ยผมจะทำงานสองประเภทคือเป็นเป็นรูปเหมือนเป็นเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็งานพวกรูปเหมือนอนุสาวรีย์เนี่ยจะใช้สำหรับการเลี้ยงชีพแต่ผมจะทำงานอีกประเภทหนึ่งคือศิลปะร่วมสมัย contemporary art ซึ่งส่วนมากก็จะหนักไปทางประติมากรรมนะฮะทำงานจิตรกรรมไว้นิดหน่อย ผมเนี่ยนะฮะคือทีแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นศิลปินหรอก แต่เป็นประติมากรเนี่ยคือทำงานรับจ้างตอนจบมาใหม่ๆนี่มันก็ไม่มีงานทำอะนะงานงานรับจ้างก็ยากเพราะว่าเราเราไม่ดังเราไม่ก็เลยหันกลับมาทำงานศิลปะอีกทีหนึ่งทำอะไรมันทิ้งไปนานนะทิ้งไปตั้งห้าหกปีไปทำงานเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราก็ปั้นหน้าตัวเองเนี่ยแล้วผ่าผ่าแล้วเปิดออกนะครับคล้ายๆงานชิ้นเนี่ยแล้วก็มีตัวเองเนี่ยดิ้นอยู่ข้างในเหมือนมันมันทุกข์ทรมานอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยออกมาเป็นงานชิ้นเนี่ยเลยกลายเป็นกลายเป็น signature ของผมแล้วก็ใช้อันเนี้ยทำงานไปเรื่อยแต่ว่ามันก็จะสื่อเรื่องความละโมบและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์แล้วก็ยังโยงไปถึงเรื่อง วัฏฏะของของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยฮะพอหลังจากนั้นผมทำไงอ่ะจะแสดงงานเดี่ยวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมส่งงานประกวดศิลปกรรมแห่งชาติ นะฮะ ส่งมาตั้งแต่ปีปีสองศูนย์มั้งจำไม่ได้นะฮะส่งมายี่สิบปีอ่ะผมได้รางวัลแปดครั้งนะได้รางวัลการกีฬาแห่งประเทศไทยธนาคารส่วนมากเนี่ยผมจะทำทำงานแสดงเดี่ยวเนี่ยสักสองปีครั้งนะฮะผมแสดงมา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะสองปีครั้งแล้วก็มีงานกลุ่ม งานกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆ ของผมเนี่ยเป็นจพสามสิบหกจบจิตรกรรมรุ่นสามสิบหก งานผมเนี่ยจะเป็นคือมีเอกลักษณ์สูงนะครับจะปั้นรูปคนแล้วก็กำลังกำลังดิ้นรนเนี่ยตะเกียกตะกายบางชิ้นก็เป็นคนติดลูกล้อ บางชิ้นก็ผ่าท้อง เปิดออกแต่ว่าอวัยวะภายในไม่มีละเป็นความว่างเป็นเป็นเหมือนเอ่อความความหิวอะ ความกินกินแล้วไม่รู้จักอิ่มเป็นความละโมบและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์มันจะมันจะสอดแทรกอยู่ในงานทุกเกือบทุกชิ้นนะฮะแล้วก็ผมได้เป็นสนใจสนใจเรื่องประเด็นการเมืองด้วยแต่งานผมเนี่ยจะไม่ไม่ได้ออกจ๋าทั้งนั้นนะจะเป็นเหมือนคนคนชอบกระแนะกระแหนคนชอบเสียดสีและชอบเสียดสีนะฮะแล้วก็ให้ให้คนมาฉุกคิดอ่ะว่าเราโดนหลอกหรือเปล่านะครับและอย่างผมกำลังจะแสดงงานเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยมรรคาแห่งสวงสวรรค์ก็เป็นก็เป็นเสียดสีอีกอ่ะจะเป็นหนทางแห่งสวงสวรรค์มันจะไปยังไงอ่ะ เออแล้วก็มีงานอยู่ชิ้นผมปั้นเป็นรูปพระพุทธรูปนะฮะแล้วก็เขียนคำว่าช่างแม่งมันเป็นคำสบถนะดูเหมือนไม่ไม่สุภาพแต่ว่า มันมีอารมณ์ขันน่ะ เออเราเจอเราเจอนักการเมืองขายตัวเราเจอพระพระที่เรานับถือ แล้วไปนอนกับผู้หญิงแล้วก็โกงเงินบริจาคเป็นหมื่นล้านอ่ะไม่รู้จะทำไงเราก็ต้องสบถคำว่าช่างแม่งมันทำได้แค่นี้จริงๆนะฮะแล้วก็ มันจะทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ เหมือนปรัชญาทางศาสนาเขาเรียกตัทตา คือมันเป็นเช่นนั้นเอง เป็นสังคมที่ฟอนเฟะเนี่ยงานผมจะมีสอง สองประเด็นคือสอดแทรกประเด็นทางสังคมด้วย แล้วก็สอดแทรกปรัชญาด้วยนะฮะ ความละโมบและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ สำหรับงานงานงานคอนเทมเนี่ย ไม่ได้คิดจะขายนะ แต่ไม่ไม่ใช่ว่าใครมาซื้อแล้วไม่ขายไม่ใช่ แต่จุดจุดแรกที่ทำเนี่ยไม่ใช่ทำขาย ทำเพื่อสนองความคิดของตัวเอง ว่าเออเราเนี่ยเราคิดอย่างเงี้ย เราเราอึดอัด เราเราไม่ชอบ ไอ้ความหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยเราก็ออกมาในงานของเรา นะฮะแล้วก็ดึงไปประเด็นอื่นเรื่องเรื่องความงามเรื่องอะไรเราก็ยังมีอยู่แล้วก็ศิลปะเนี่ยมันมีข้อดีอย่าง มันซอฟต์ลง สมมุติว่าเราจะวิจารณ์การเมืองเนี่ย เราใช้งานวาดงานปั้นเนี่ย มันดูสนุกทำสิ่งที่หยาบคายให้สุภาพอะ <laughs> ทำได้นะศิลปะทำได้แต่ว่าถ้าเป็นนักข่าวหรืออะไรมันทำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้อย่างเรา พวกเราเนี่ยใช้พรสวรรค์ในการ จะสื่อสารพวกเนี้ย ทำสิ่งน่าเกลียดให้ให้สวย ทำเรื่องหยาบคายให้สุภาพทำได้หมดเลย นะครับแล้วก็แล้วก็ลึกด้วย ไม่ต้องตรงๆเลยอาจจะคลุมเครืออาจจะอ้อมหน่อย แต่ทำได้ สถานที่นะฮะตรงเนี้ยแต่เดิมเนี่ยเป็นบ้านพักอาศัย นะครับแล้วก็ ผมก็ รับงานประติมากรรมก็ดัดแปลงให้มันเป็นสตูดิโอสำหรับทำงานประติมากรรม ผมเรียกว่าห้องปฏิบัติการประติมากรรม นะฮะแล้วก็ ผมซื้อบ้านต่ออีกหลังหนึ่งนะครับทำเป็นแกลเลอรี่เล็กๆขึ้นมา สำหรับวาง วางชิ้นงานที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปโชว์ไว้ในแกลเลอรี่เมื่อก่อนเนี่ยรับงานอนุสาวรีย์เลย นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้รับแล้ว เป็นทำทำแต่งาน contemporary ทำงานร่วมสมัยอย่างเดียวนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ซะเลยนะงานปัจจุบันที่ทำตอนนี้คือ เดี๋ยวประมาณปีหน้าเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยผมจะเปิดนิทรรศการ Solo Exhibition นะฮะที่เนี่ย Sculptor House Art Studio เนี่ย เป็นงานประติมากรรมนะครับชุดใหม่ล่าสุดเลยชื่อว่า มรรคาแห่งสวงสวรรค์ The Trail of Heaven นะครับ จะมีงานชุดใหม่เนี่ยประมาณสิบ สิบกว่าชิ้นนะฮะ แล้วก็ คนที่มาชมสามารถจะดูงานชุดเก่าๆ ชุดชุดที่ผ่านไปแล้วงานผมไม่มีเก่าหรอก นะครับได้หมดเลยเพราะมันจะ เหมือนจะสะสมไปเรื่อยๆนะฮะดูได้ทุกชิ้นเลยมีคำถามว่า เออสำหรับ คนที่อยากจะมาเป็นศิลปินน้องๆนะฮะ คือผมจะบอกซะก่อนนะว่าอาชีพศิลปินเนี่ย มันสวยงามนะ มันยาก ยากที่จะเลี้ยงตัวและยากที่จะอยู่ให้ได้นะฮะ ฉะนั้น ผมแนะนำเลย สำหรับประสบการณ์ผมเนี่ย ไปเป็นครู หรือไม่ก็เป็นหาอาชีพ ที่มันประจำทำอาชีพหนึ่ง แล้วทำงานศิลปะควบคู่ไปด้วย จนกว่างานศิลปะของเราจะเป็นที่ยอมรับแล้วค่อยทิ้งอาชีพอื่นๆไป ที่มันเหมือนเป็นเป็นพายให้เราเป็นเรือ เป็นนั่งร้านให้เราอ่ะ ของผมเนี่ยทิ้งนั่งร้านพวกนั้นไปแล้วนะ ผมไม่รับงานแล้วนะ <laughs> งาน งานที่เป็นรับจ้างเนี่ย ถ้าไม่ใช่แบบสำคัญมากๆเนี่ยผมไม่เอาเลยผมปฏิเสธงานไปหกชิ้นแล้วนะฮะ ไม่เสียดายอ่ะผมผมขี้เกียจ <laughs> แต่ผมมาขยันทำงาน contemporary แต่ขี้เกียจสำหรับงานรับจ้างแล้วเพราะงานรับจ้างมันจะปวดหัวมันจะมีเรื่องเงินละเรื่อง commercial เรื่อง commission เรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยผมผมเลยจุดนั้นไปละ ผมผมผมแก่แล้วผมทำ contem อย่างเดียว นะครับซึ่ง คุ้มค่าเพราะว่าสร้างความสุขให้ผมมากแล้วก็ อยากมันอิสระผมเลือกชีวิตในอย่างที่ผมอยากจะเป็นได้อะ ผมจะไปไหนก็ได้ผมคิดเรื่องอะไรก็ได้ ผม โคตรดีเลยชีวิต <laughs> สำหรับความเป็นศิลปินนะฮะแต่น้องๆเนี่ยจะต้องอดทนมากเลยผมหกสิบกว่าแล้วนะ กว่าจะได้นี่ไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆนะฮะ แต่ช่วงแรกๆมันจะลำบากหน่อย แต่ถ้าใจสู้แล้วผมว่ารอดนะ ผมให้ผมให้กำลังใจนะ สำหรับคนที่จะมาเป็นศิลปินนะ ผมตีให้สิบปีรอดถ้าคุณ คุณอดทนนะ สิบปีรอดสิบปีนั้นรอดทุกคน